เอาแต่ผัก
เกลือ
เอาแต่ผักบ่เอาน้ำบ่เอา
เอออยากกินอันนี้ล่ะ
เงียบโอ้
อยากกินอันนี้ล่ะ
เอาแต่ผักบ่เอาน้ำบ่เอาหมู
เอาแต่ผักเอาหมู
บอกยังไง
บ่เอาน้ำ
เอาเอาผักไปใส่เคียงอบ
ให้เหียง
ให้มันเหี่ยงก่อน
ปั่นก่อน
ต้ม
แล้วก็เอาหมูไม่
จับชาย แกงจืด
จืดหน่อไม้ดองไว้ผักกาดดอง
บ่เอาหมูหมูเข้าแล้ว
เอาเจ้าของบ้านเชื่อมไวไฟนั่นปะก็ถึงจะเชื่อมจะถึง
มันยางยาก
รหัสไม่อะดิ
อันนี้ตักให้ไผนี่ให้ตักกินเอง
จะให้บอกกันใส่
พี่น้องกำลังมา
เอาแม่กระไส้นั่นออก
ตอนนี้กำลังกินมากพี่น้องครับ มาแล้วมีหมู
เอามันกับว่ามีน้ำมีดีเลย
ล่าสุด
ต้มผักเนาะบ่แม่นแกงจืดเด้
ต้องพ่อบอกแม่ครับลูกไปเอายาที่มาครับ
เอาแต่ว่าเอาแต่ผัก
เอาแต่ผัก
เอาน้ำยูแล้วว่าน้ำยู
เอาหมูเอาน้ำมา
เอาเนี่ยไม่ใช่เราเนี่ยเติมไปแล้วเนี่ย
ฝากกินฝาก
โทรศัพท์ผู้ได้นี่
มาเด้อพี่น้องมาแรงมากิน
ไม่มีมีเอาน้ำ
เอ
ออันนี้
ใส่เอาน้ำใส่เราเนี่ยมันพอ
โทรศัพท์ผู้ใดอยู่พี่เด้อ โทรศัพท์ผู้ใดนี่เครื่องหนึงอยู่นี่
แมงงูใหญ่งูหน่อยงูใหญ่งูหน่อย
ไปหอนงูใหญ่งูหน่อยนำทะเลจะสิฟังอันใด
งูใหญ่งูหน่อยอ่ะ
ฟังความเองนี่เสียสะเสียใจเลย
ลูกเขียวตาหนาแล้ว
ทะเบียนรถทะเบียนยนต์ยัง
หกเก้าเจ็ดสาม
เออคืนนี่เลขแล้วออกหนึ่งหนึ่งเด้อ
บอไม่หน่อยชื่อสองสองหนึ่งมันไปอยู่ข้าง
นั่นล่ะ
เออเวลาสิ
มันสุยไปแต้มหนึ่ง
หกแปดห้าแปดนี่แหละ
ข่อยบ่ได้ฝันเลยเพราะว่าข่อยบ่ได้นอน
ห้าแปดไม่มาห้าแปด
แปดแล้วพ่อ
ข่อยพยายามสิฝันอยู่แต่ฝันบ่ได้แม่
เอาป่ะเนี่ยสี่ห้าแปดศูนย์ห้าแปด
มันสิออกตัวไหน
หกแปดห้าแปดเฮ้ยได้ห้าหกแปดอ่ะมันไงเออเออ
พวกเองห้องส่วนตัวอยู่นี่เหรอ อันนี้ห้องอะไร โอ้ยเอาเสือมาขายถั่วอยากได้เสือ
นี่เจ็ดแปดห้ากับศูนย์แปดห้า
ที่เรียกบ่กลับตับแตก
เอาเจ็ดแปดห้า
ตัดดอนที่พาไปกินไป
เอาเลย
เดี๋ยวผู้เฒ่าผู้นี้
เดี๋ยวก็ดาว
ตอนนี้เริ่ม
เนียนครับ
ผู้เฒ่าเป็นหา
ติดป้ายห้านบ่ครับ
แม่นบ่
อืม
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้หนึง
แม่ผู้เฒ่าผู้หญิงน่ะแล้วพาไปเฮือนเฮือนเรางามงามหมดเลย
เงินหาหาหาแปด
มีแต่แบบชุดบ่
แบบใบเดียว
เอาเอาหาแปดน้ำเล่
เอามาเบิดเลยหาแปดอันใดมีดึงออกมาเบิดเลย
โอ้ย
เออแปดหาพร้อมเอาออกมา แล้วก็หาแปดศูนย์ศูนย์แปดหาน่ะจุ
จะเสือแล้วด้วยเลย
เอาพอกันใช้ใจ
อย่าไปเสือแล้วเราบ่พ่อบาท
เขาเคยกินยาเหรอได้ไหมเช้า
เอาไป
เอาแต้ม
แต่ว่ายาบ้าเขา
แปดห้าห้าแปดนะ
ยาปัญญาอ่อนเขาท่าน
เอาโลเนาะ
เอาหาเอาอย่าดึงหมดไหน
ดึงมาเบิดเลยเสื้อนี่
เอาเอาสี่ห้าแปด
เออคันถือเอามาแบ่ง
มันเหลืออันเดียวแหม่ลงทุนไปเลยพ่อ
โอ้ยอีผากเอ้ยมึงคือบทซื้อเอง
<laughs> เป็นกลางให้พองนะ พ่อลาก็เป็นกลางให้พอง
เอามาหน่อยเออ
เขาด่าว่าผ้าก็คือ
ห้าแปดหนึ่งหาหนึ่งแปดออกมา
นักพากย์หนัง เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นอาชีพที่สุจริตครบแปดด้วยแม่
หนึ่งแปดเจ็ดนะเอามาศูนย์แปดห้านะเอามา
ศูนย์แปดหาอาชาลีโอ
โอ้ย อันนั้นซอไปหาบอ
ศูนย์เป็นเราศูนย์เป็นหาไปเลยเราศูนย์เป็นหาไปเลย
ใช้ไม่หน่อยศูนย์แปดห้า
นั่นเก้าแปดเจ็ดนะเอามาศูนย์แปดห้านะเอามา
อุ้ยก็
นี่ดิศูนย์แปดห้า
ยังว่างูใหญ่งูหน่อย
อันนั้นจับมาหน่อย
ของเจ้าอันถือแบ่งข่อยในเด้อ
ยับเอง
หมูเหล็กอย่างไม่หน่อย
แม่
หมูเหล็ก
โอ้เอาไปเดี๋ยวดิ
แม่น้ำกระเจี๊ยบบอก
แม่นจ้ะนี่น้ำกระเจี๊ยบก็น้ำเจ๊กห้อยอยู่นั่นกินโลด
พี่เล่โตใหญ่หยามขนาดนั้นมี
เออ พี่เล่โตใหญ่น่ะยับแน่
เพราะแปดหกนี่เลย
สองแปดหกใช่ไหม
แปดหกตัวเลขอะไร
อ่ามีสามแปดหกแล้วก็หนึ่งแปดหก
เอาเอาเอาหนึ่งแปดหกก็ได้เอาเลยเอาเลยอุ้งอิง
อิงแปลโทรศัพท์มาจ่ายเอาเองไป ไป
ปานปานนั่นเอาแตะตัวเดียวเลยว่ะ
บ่นั่นไปเอาโทร
สาธุสาธุสาธุ พี่ขอยักแสนหนึ่งเด้อถึงร้อนที่หนึ่งอ่ะคาทายขีบ
พอเช้าไทยคลิปสกอนไทยแต่สุดเฝ้าเร็ว
บอกว่าไปนอนมามึงพบแป๊บนึงผมมัน
เห็นแล้ว
มาอีก
พอสอเกิดเพิ่น
พอกันใช่ข่อยดึงหายบ่
แต่พ่อแค่บาทละ
ยังบ่พอบาท
สี่สี่เก้าเลยดิ
ยังบ่เต็มบาท
ห้าเก้าห้าห้าเก้า
พอกันใช่ข่อย
จะเป็นบอกหลายตัวกูเลยสิเบิร์ดหลายได้แบบนี้เนาะ
เสื้อข่อยเจ้าเสื้อข่อยเจ้าเสื้อ
ตัวไหน
หือ
ดูมาอันหนึ่ง
หนึ่งมาอันหนึ่งแมันบ่
อืม
ผู้เฒ่ามันบ่ผู้เฒ่าเป็นแปด
อืม
เออยิ่งก็เป็นห้าเออ
เลือดกับหา
เงินก็ห้า
ห้าห้าแปด
เงินก็ห้าผู้เฒ่าก็เป็นแปด
เรานับเงินให้ข่อยแล้วว่ะ
นับเงินอีก
บ่แม่นนับเงินดอกเรายืนบินมา
เงินหยังบาดเนี่ย
เราเราบ่ท่านได้ให้เงินเรายืนแต่บินมาข่อยสิเอาเงินให้เจ้านี่บินเงินเจ้าเงิน ประมาณว่าข่อยไปเก็บเงินของเราแหมหกแปดห้าแปดนี่ล่ะประมาณนี้นึกความฝันน่ะ
เดี๋ยวข่อยสิจับให้เด้อ ผู้หญิงเป็นหาผู้เฒ่าเป็นแปด นี่เป็นหาผู้เฒ่าเป็นแปด พอกันใช้ดึงเลยนั่นแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
โอ้ยบ้าไหลหลายโตแท้ แม่คือบ่เอาศูนย์ศูนย์โหลดตัวฮอดเก้าเก้า
อีหลี จะบ่เสื้อข่อยคันบ่มีแปดเตะข่อยโลด
เอามาจุดหนึ่งเดี๋ยวมา
เอาไปแปดนั่น
บอบอ
เอามากิน เอา
มันนั่นฟันไว้อีหลานซ้อนท้ายที่มันออกเก็ต
พันหนึ่งมันบอก ตายแล้วกู
ยัง
บ่ตายดอก
ซื้อหลายๆแถมบ่นี่พ่อค่ะ
เออ
แถมแล้ว
แถม แล้วว่าแถมสุดสิบใบหกสิบล้านแล้วว่า
เราแซวเล่นไปซื้อหรอก
ข่อยยังข่อยข่อยยังฝังใจน้ำมะกล้วยข่อยอยู่อันนี้เรียกมะกล้วยข่อย
ตัวไหน
เจ็ดสามสองข่อยนะ
สามสองเลขดังมาก สามสองเลขดังจริงนะ รายอาจารย์ล่ะ
ข่อยยังฝังใจ
เอาหมดเลยบัตร
ได้หาคลิปแล้วมื้อนี้
เป็นยังไงบ่ได้จ่อยเห็นบ่
ออกสองสามเลยแม่เนาะหัวมึง
อันนี้
สองสองหนึ่งบ่เอาบ่
เอาพาสปอร์ตเกิดด้วย
ข่อยเศร้าเสื่อม
มีแต่ศูนย์กับหนึ่งครับมันมีสอง
หนึ่งสองหนึ่งพอกันใช่
หึ
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสี่ก็มีได้เนี่ย
ครับเลขแผงนี่ยังไม่ใหม่อยู่ตัวนี้ของยังหลายอยู่
โอ้ยอุ้งอิงมันบอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวชั่วมือนี่ อ้าวคือบ่บอกว่ามีปน
ฮะ
พ่อบอกว่าอย่าง
บอกไปเรื่อยๆสองสองหนึ่ง
เพราะว่าอุ้งอิงบอกไปเรื่อยๆได้ช่วงนี้
บ่มีแปดหนึ่ง
เอาเลยแต่สุขแต่ดวงวาสนาได้อพี่น้องเด้อ
แค่หนึ่งเบอร์ดอกเดียว